สวัสดีค่ะ ทุกๆคนพอจะทราบกันหรือไม่ว่าปัญหาที่สำคัญที่สุดของโลกในปัจจุบันคืออะไร แน่นอนว่าอันดับแรกทุกคนต้องคิดถึงปัญหาภาวะโลกร้อน ซึ่งปัญหาภาวะโลกร้อนเกิดขึ้นจากก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ก๊าซเรือนกระจก และการแก้ปัญหาภาวะโลกร้อน ก็คือการลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศ และเพิ่มปริมาณก๊าซออกซิเจนในอากาศ ซึ่งวิธีที่ง่ายที่สุดคือการปลูกต้นไม้ พวกเราจะพาทุกคนไปรู้จักกับการช่วยโลกอีกที่หนึ่ง นั่นคือการปลูกป่าชายเลน ซึ่งป่าชายเลนถือเป็นอีกหนึ่งระบบนิเวศที่สำคัญต่อการดำรงชีวิตของสัตว์น้ำ เป็นแหล่งอนุบาลของสัตว์น้ำ อีกทั้งยังเป็นปราการป้องกันพายุได้อีกด้วย เราเลือกที่จะไปปลูกป่าชายเลน เพราะว่าพืชในระบบนิเวศป่าชายเลน สามารถดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ดีกว่าพืชทั่ว ๆ ไป โดยพวกเราจะไปกันที่ ศูนย์อนุรักษ์ป่าชายเลนคลองโคนอำเภอ
ค่ะ
ต่อมานะคะก็จะเป็นส่วนของ part กิจกรรมค่ะ
ค่ะ
ก็กิจกรรมแรกจะเป็นกิจกรรมฟังบรรยายนะคะ
ใช่ค่ะ
ไม่น่าเบื่อ
ไม่น่าเบื่อค่ะ จะบรรยายเกี่ยวกับความเป็นมาความสำคัญ หลังจากที่เราฟังบรรยายเสร็จปุ๊บเราก็จะนั่งนั่งเรือนะคะ ไปที่แพกลางน้ำค่ะ เพื่อรับประทานอาหารนะคะ ใช่ค่ะ อาหารก็เยอะ
อร่อย เยอะ
เยอะมาก
สดคุ้มค่าราคา
ใช่ค่ะ
แล้วพอหลังจากรับประทานอาหารเสร็จนะคะ ก็จะเป็นการเขาเรียกว่าอะไรอะ
ผ่อนคลาย เราก็จะไปลงเรือไปที่กลางทะเลใช่ไหมแล้วก็ไปเล่นเจ็ตสกีสนุกมากค่ะ
ถ้าเล่นคนเดียวสนุกเท่านี้
แต่ถ้าเล่น
ถ้าเล่นสองคนสนุกเท่านี้
ต้องลองนะคะ
ต้องลองเขาบอกได้คำเดียวต้องลอง
ใช่
หลังจากเล่นเจ็ตสกีเสร็จนะคะ ก็จะเป็น
กิจกรรม
กิจกรรมหลักของงานเลยก็คือการปลูกป่าชายเลน โดยที่ทางศูนย์อนุรักษ์ป่าชายเลนคลองโคนจะเตรียมต้นไม้มาให้ทั้งหมดร้อยต้น
ร้อยต้น ใช่ เราค่ะก็จะแชร์แชร์กัน
แชร์กันช่วยกัน ก็คือ
ปลูก
ปลูกเขาก็จะเลือกที่มาให้ แล้วแต่ว่าแต่ละกลุ่มจะได้ที่ตรงไหน
ก็ในการปลูกนะคะ เราก็จะแบบว่าเหมือนให้เป็นหลุมให้เป็นหลุมเนอะแล้วก็เอาต้นกล้านะคะกบปักลงไปแล้วก็เอาดินกบเพื่อให้มันอยู่รอด
ก็อุปสรรคระหว่างการปลูกก็มีค่ะ ก็คือเป็นยุงกับแดดแดดแดดไม่เท่าไหร่ยุงหนักกว่า
ใช่ แต่ก็ถือว่าสนุกเนาะ
สนุกภาพภาพรวมมันสนุกอะค่ะ ก็คือมันเป็น moment หนึ่งที่เราได้มาทำกิจกรรม
ร่วมกับ
ร่วมกับเพื่อนแล้วได้ผลประโยชน์ก็คือ
เพื่อน
การรักโลก
จากการปลูกป่าชายเลนในครั้งนี้ เราทุกคนได้รับความรู้และประสบการณ์ใหม่ ๆ ที่หาไม่ได้จากในห้องเรียน ทั้งการเรียนรู้ความเป็นอยู่ของคนในสังคม การที่ทุกคนช่วยกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม ทั้งยังปลูกฝังให้ทุกคนตระหนักถึงความสำคัญของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ไม่เพียงแต่การอนุรักษ์ป่าชายเลนเท่านั้น แต่ทุกคนสามารถช่วยกันอนุรักษ์ธรรมชาติรอบตัวให้คงอยู่กับเราตลอดไป
Your picture perfect blue, sunbathing on the moon, stars shining as your bones illuminate. First kiss just like a drug, under your influence.
จะช่วยทำให้
You take me over, you're the magic in my veins. This must be love. Boom, clap, the sound in my heart, the beat goes on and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  boom, clap, you make me feel good. Come on to me, come on to me now. Boom, clap, the sound in my heart, the beat goes on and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  boom, clap, you make me feel good. Come on to me, come on to me now. I feel your love. Boom, clap, the sound in my heart, the beat goes on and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  boom, clap, you make me feel good. Come on to me, come on to me now. Boom, clap, the sound in my heart.